ครับตอนนี้ผมอยู่หมู่บ้านวาเล่
วาเล่ค่ะ
บ้านวาเล่ ตำบล
ตำบลพบพระ
ตำบลพบพระ อำเภอ
แม่สอด
อำเภอ เอ้ย ตำบลพบพระก็อำเภอพบพระสิ
<laughs> ตำบลวาเล่ตำบลวาเล่
<laughs> ตำบลวาเล่ เออ แล้วก็เนี่ยมาตื่นเต้นมากเลยวันนี้มาอยู่ต้นแม่น้ำเมยอันนี้ต้นแม่น้ำเมยอ่ะ
<laughs>
แม่น้ำเมยตรง
ค่ะ แม่น้ำเมยค่ะ
แคบแค่นี้เองเหรอ
ค่ะ
เดินข้ามไปเที่ยวได้ใช่ไหม
ได้ได้
ฝั่งโน้นเป็นฝั่งกะเหรี่ยง
พม่า
ฝั่งกะเหรี่ยง
พม่ากะเหรี่ยง
มีอะไรขาย มีอะไรเป็นหมู่บ้านอะไรครับ
ก็ธรรมดานี่แหละ ของเขาก็เอามาจากแม่สอดแล้วนี่แหละ
มีของอะไรแปลกใหม่นะ
แปลกๆก็มีแต่เหล้าแต่เบียร์อะไรของเขา
อ๋อ มีแต่เหล้าแต่เบียร์ของเขา เอาเป็นว่า เดี๋ยวจะขออนุญาตทหารเดินข้ามไปเที่ยวพม่าแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ <laughs>
อ่า ก็จะขออนุญาตทหาร นี่จะเดินข้ามไปต่างประเทศนะ ผมจะเดินข้ามไปต่างประเทศ ขออนุญาตทหารแล้วนะครับ อ๋อ นี่คือแม่น้ำเมย แม่น้ำเมยใช่ไหมครับ ต้นแม่น้ำเมยเนาะ มันเคยน้ำสูงกว่านี้เยอะไหมครับเนี่ยอ๋อ มาอยู่ นี่กลางแม่น้ำเมยนะครับ นี่ก็ฝั่งโน้นก็ฝั่งพม่า ฝั่งนี้ก็ฝั่งไทยนะครับ อ่ะ โอ้ย สะพานนี้มันก็โยกเยกดีเหลือเกินอ่ะ ตรงนี้ผมก็มาต่างประเทศแล้วครับหมู่บ้านของชาวก็จะเดินกลับประเทศไทยแล้วครับ <coughs> ต้นแม่น้ำเมยครับก็มาตรงวัดวาเล่เหนือ หมู่สาม ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตากนะครับ ก็อันนี้เลยวัดไปอ้อมวัดไปเนี่ย เขาก็บอกว่า เอ่อ จะมีด่านข้ามไป นี่ก็หมู่บ้านวาเล่ ครับก็มีรถโดยสารจอดอยู่ เยอะเลยไม่เยอะแม่สอดซอโอพบพระวาเล่อันนี้ก็เป็นรถสองแถวนะ อ่า ครับผมก็มาอยู่ริมชายแดนอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็โน่นเห็นอยู่โน่นเขาก็คือ กำลังสร้างคาสิโน เออคาสิโนนะเอ่ออันนี้ก็ อยู่ริมแม่น้ำเมย นะ น้ำเมยเหมือนคลองมากกว่า <laughs> เล็กๆนะกั้นชายแดนระหว่างไทยกับพม่าอันโน้นก็หมู่บ้านวาเล่ของพม่าอันนี้หมู่บ้านวาเล่ของไทย นะครับ นี่ก็กำลังจะสร้างศาล นี่ก็ตลาดชายแดนนะครับวาเล่ ก็จะข้ามไป สะพานตรงนี้ก็ดีกว่าตรงโน้นนิดนึงนิดนึง อ่ะ นี่ก็แม่น้ำเมย แม่น้ำเมย ผมก็อยู่กลางชายแดน ระหว่างไทยกับพม่าตรงกลางแม่น้ำเมย นะครับอ่ะ แล้วไปวัดไกลไหม วัดข้างบน เออเออ ก็ ก็ อ่ะ ผมก็เดินข้ามมา ฝั่ง รถทะเบียนยางกุ้ง ก็จะข้ามกลับประเทศไทยแล้วครับ อ่ะข้ามแม่น้ำเมย กลับประเทศไทย